โอเค วันนี้อยู่กับจอเฮดครับ จอเฮดแทงนะ จริงๆอยากจะไป offlane มากอยากไปเลน อี เอ็กซ์ พี แต่ว่าไมโนทอร์เขาเขาบอกว่าเขาอยากไปเลน อี เอ็กซ์ พี อ่ะดูดิ ไมโนทอร์ offlane ครับ แต่ว่าออกของแทงนะ เดี๋ยวเราไปป่วนป่าดีกว่า จอเฮดมันใช้ skill สองยก
<laughs> Is Jawhead too strong for you?
ไม่ได้ว่ะ ปากิโต้มันรู้งานครับ มันรู้ไม่เป็นไรอะไร โอเค ไม่ต้องไปซีเรียสครับ เดี๋ยวตายฟรีครับ โอเค เฮ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ ได้นะ โอ้โห flicker
<laughs> Where's my mommy and daddy?
เอ้ยเราได้นี่หว่า นึกว่าโรเจอร์ได้เมื่อกี้ ได้นะ อ่า ไม่มี ไม่มี flicker ใช่ไหม สวยครับ แต่ว่าเราได้ว่ะ
Bad guys.
ไม่ได้ตั้งใจลาดนะ เฮ้ย เบทิก อ๋อ สองตัว อยู่ในป่าแน่เลย อ๋อ ไม่มี <laughs> เฮ้ยโรเจอร์โดน ตายนะ ตายนะ หวานหวานระวังระวัง ใจเย็นเด้อ ใจเย็น
Can, can Jawhead get hurt?
ใจเย็นเด้อ ถอยไป เอาโดน โดน อุ้ย โดน ตายแน่เลย สวยครับ เฮ้ย ไม่เอาดีกว่า มีโลลิต้าด้วย เดี๋ยวเอาเต่าเลยครับ เอ้ย โดน โดน ใจเย็นเด้อ เต่า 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 เต่า
Can, can Jawhead get hurt?
ใจเย็นเด้อ ใจเย็น เราจึงเอาบัฟอยู่ เมื่อกี้เห็นแวบๆ เอาไปแล้วนี่หว่า <laughs> ฝั่งเขาเฝ้าบัฟอยู่ มีโอเดตเฝ้าด้วยเมื่อกี้ ใจเย็นเด้อ ได้นะ โอเดตมี flicker หรือยัง อืม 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 โยนเลยดิ อืม มาดิ มาดิ อืม ดิ มาดิ เอาดิ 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 โอ้โห ตายแน่เลย สวยครับ <laughs> กลับบ้านก่อน เดี๋ยวเราไปช่วยหวานหวานดีกว่า มีโลลิต้าอยู่เลนบนด้วย ไม่ใช่หวานหวานสิเบียทิก <laughs> โอ้โห เคลียร์เลนก่อนครับถ้าเกิดว่ามีสองตัวนะ เราก็พยายามเคลียร์เลนเท่านั้นก็พอไม่ต้องทำอะไรครับแค่เคลียร์เลนเขาแอบอยู่ในป่าแน่เลย โอเคหวานหวานโดนครับ อืมเรียบร้อยสวยครับหก flicker เลยนะ เฮ้ยถอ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 ย ใจเย็นเด้อใจเย็น
Jawhead too strong for you?
โอ้โหตายแน่เลย เออถอยไป โดนโดนโดนโอ้โหโอ้โหเรียบร้อยครับ หวานหวานบินแล้ว โอเคหวานหวานบินไปเลยใช่ไหม ไม่มีโลลิต้าตรงนี้เหรอถอยไป มาดิมาดิมาดิ เอาหนีหนี เราเวลห้านะเต่าดีกว่าครับเต่าเต่าเต่า
<laughs> Is JAWHEAD too strong for you?
เคลียร์เลนดีกว่า เซรีน่าอยู่เลนล่างครับ โอเค ไมโนทอร์ โอ้ตายไมโนทอร์
Killing spree.
โดนไหม ไม่โดนว่ะ เต่าดีกว่า น้องเต่าไม่ได้แน่เลย
Can, can JAWHEAD get hurt?
เต่าหน้าเต่าเฮ้ย อ้าว เต่าเต่ามาเต่า เนี่ยล่อล่อให้เต่าออกมานอกบ้านนะ
Huh? Why are there so many bad guys?
อืม เขาทำอย่างนี้แหละ โอ้ตามล่าไม่มี อามอนของเราโดนแย่งบัฟ อ่ะ
Where's my mommy and daddy?
โดนโอเด็ดแย่งบัฟ ใจเย็นเด้อใจเย็น โอ้ไม่โดนว่ะ <laughs> อามอนไม่มีบัฟ อืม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 ตายนะเอ้ย นี่มาดิมาดิมาดิ เฮ้ยไม่โดนว่ะ ใจเย็นเด้อใจเย็น ทำไมไม่เอาเต่าวะไม่เอาเต่าเลย ใจเย็นเด้อใจเย็นโอเด็ดครับโอเด็ด อืมไม่ใช่มันไม่ใช่โอเด็ด โอ้ยตายแน่เลยโอ้โห โลลิต้ามันแอบอยู่ในป่า เดี๋ยวไปดูเลนล่าง เลนบนเลนบนไม่ใช่เลนล่าง ใจเย็นเด้อใจเย็นเอาตัวนี้ก่อนนี่ตัวนี้ก็จำเป็นนะนี่ตัวเนี้ย โอ้หวานหวาน อืมมาดิโอเคสักตัวหนึ่งไม่เป็นไร <laughs> ยอม flicker ถอยไปโอ้โหไม่โดน ตายบอกแล้วโอ้ อุตส่าห์จะช่วย ลีดมิด
Is Jawhead too strong for you?
<laughs> ฝั่งเรามีไม โนทอร์ด้วยไมโนทอร์ offlane นะทำอะไรไม่ได้อ่ะ
Our turret has been
<sighs> ช่างมันอ่ะ
Can,
ไม่อยากจะเล่นไมโนทอร์ offlane
Jawhead get hurt?
จริงๆผมอยากจะเล่น offlane นะจอเฮด offlane เพราะว่าเขาเลือกไมโนทอร์แล้วไง แต่เขาบอกเขาบอกว่าเขาจะไป offlane อ่ะและให้ผมเล่นแทงค์ ไมโนทอร์ offlane <laughs> โอเคครับได้นะ
<laughs> Is JAWHEAD too strong for you?
ไปแล้วนะ มา ตัวหนึ่ง โอ้นิดเดียว สวยครับ
Huh?
ตีป้อมตีป้อมเลยตีป้อม
Why are there so many bad guys?
ป้อมเลย โอเด็ดหาย อ๋อเด็ดอยู่ตรงนั้นเอง มานี่ดิ สักตัวดิ เฮ้ยโดนใคร โดนใครไม่โดนใครเลย
Where's my mommy and daddy?
อุ้งมาดิ สวย
Initiate retreat.
ใจเย็นเด้อใจเย็น โอ้ อะไรของเบียทิกเนี่ย ไปแล้วครับโอเดตครับโอเดต กูจะเอาโอเดตอย่างเดียวถอยครับถอยถอย โดลิต้าโดน ใจเย็นเด้อใจเย็นเคลียร์เล่นก่อนครับ เราต้องโฟกัสตัวที่ อยู่ด้านหลังนะอย่างโอเดตพวกนี้เนี่ย โรเจอร์ช่างแมงช่างแมงมั้ง <laughs> โรเจอร์โรเจอร์ยังไม่ตายนี่หว่า
Can JAWHEAD get hurt?
เปิดป่าให้เพื่อนครับ โซนพื้นที่ โอเคหวานๆตรงนี้ ใจเย็นใจเย็นเด้อใจเย็นโอเคเอ้ยมีเบียมีมีตัวมามีตัวมาถอยถอยถอยไม่เอาถอย เนี่ยเราต้องโซนพื้นที่ให้เบียติกอ่ะ เปิดป่าให้เบียติก โอเด็ดครับโอเด็ด
Where's my mommy and daddy?
โอเด็ดเด้อโอเด็ด ใจเย็นเลยอย่าเพิ่งติฮะอย่าเพิ่งติ รอโอเด็ดก่อน มีตัวอยู่ในป่าว่าแล้ว สวยครับโอ้ย โอ้ยจะตายตาย กูไปละ <laughs> ลาก่อน ใจเย็นเลยใจเย็น นี่ครับครูโอ้ย โอ้โหเบทิกตาย สวยครับ อามอนล้วงหลัง โอ้โหตามล่าอามอน ไม่ใจเย็นใจเย็นสวยโดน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 อันติ อันติ เอออันติดิ สวย สวยกูไปละ thank you
Is Jawhead too strong for you?
ดีนะที่ไมโนทอนตีพอดีเลย ไม่งั้นโดนโรเจอร์ฆ่าแน่เลย ถ้าโดนโรเจอร์ฆ่าโรเจอร์จะเกิด
Where's my mommy and daddy?
ต่อไปเป็นเกราะอันนี้ครับเกราะอันนี้มันจะป้องกันพวกนักฆ่าเนี่ยพวกโรเจอร์นี่แหละ เกราะโบราณ โรเจอร์ยังไม่ตายว่ะ ใจเย็นเด้อ
Initiate retreat.
อามอนยังไม่มาใจเย็นเด้อ รอให้ตัว damage ของเรามาก่อนนะ
Why are there so many bad guys?
อามอนเนี่ย เบทิกโอเคเบทิกมาแล้ว โอเดตครับ โอเคใจเย็นครับโอเดตมันจะมาจะไปไหนโอเดต <laughs> โอ้ไม่มีใครตายว่ะ สวยครับเนี่ยต้องรอให้ ฝั่งเรามาก่อนเนี่ยตัว damage ฝั่งเรามาก่อน ฝั่งเขาตายหนึ่งแล้วโอเคเราเปิดหลอดได้แล้ว สี่ต่อห้าให้มันรู้ไป มีตัวมาครับใจเย็นเด้อ โดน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 สวย สวยเราได้ โอ้ตาย
Initiate retreat. An enemy has been slain.
โอ้ตายหมดเลย เอาชิบหายแล้วไง ชิบหายแล้ว <laughs> ถอยไปถอยไป เออกูมี flicker โอ้โหโลลิต้า แต่ว่า เราตายตายสี่เลยนี่หว่าทำอะไรไม่ได้สิ ได้หลอดฟรีเลย จริงๆถ้าได้หลอดเนี่ยอย่าอย่าเพิ่งบวชนะ ต้องรอหลอดมาก่อน ฝั่งเราพลาดเมื่อกี้ ผมก็รีบเหมือนกัน <laughs> ไม่รู้ว่าฝั่งเราจะตายหมด ไม่ไหวแน่ต้องต้องปล่อยให้แตกแล้วล่ะ เฮ้ยโลลิต้าโดน ยกไมโนทอร์เฉย <laughs> sorry เคลียร์เลนก่อนครับ
<laughs> Is Jawhead too strong for you?
ไม่น่าเลยเมื่อกี้เนี่ยได้หลอด ฟรีเลย หวานหวานอยู่ตรงนี้โอเด็ดครับโอเด็ดตายแน่เลยโอเด็ดจะไปไหนโอเด็ดเออ stun เลยดิเรียบร้อยสวยครับต้องโฟกัสตัวให้ถูกผมจะเล่นงานโอเด็ดอย่างเดียวเลย ตัวนี้มี buff นะโอ้เสียดายหลอดเลยเมื่อกี้ได้หลอดฟรีเลยมานี่ดิหวานหวานอยู่ตัวคนเดียวเอาเร็วเร็วเร็วหวานหวานเนี่ยโอ้โดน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  skill หนึ่งหวานเดี๋ยวโรเจอร์มาโรเจอร์มาจะไปไหนเรียบร้อยครับไอเกิดเรียบร้อยไม่รอดโรเจอร์ของเขาตายแล้วอืมอืมสวยสวยโดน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 แล้วเนี่ยโอเคโอเคเบทิกมันเข้าไปทำอะไรตรงนั้น
<laughs> Where's my mommy and daddy?
เออมานี่ดิ ยิงหน่อยสวย <laughs> ตีป้อมตีป้อมอย่างเดียวไม่ต้องสนใจโลลิต้านะตีป้อมมานี่ดิอืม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 จะไปไหน <laughs> เออแต่เราพลาดตรงหลอดนะเออจริงๆถ้าได้หลอดเนี่ยอย่าเพิ่งรีบไปบวกนะรอหลอดก่อนเออไม่น่าเลยตายได้หลอดฟรี